สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย มานะแม่ มานะแม่ มาโฮมพี้ลูก เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะ มาเด้อ มาเลยแม่ ไปยืนตาก นอนตากแดดอยู่หั่นบ่ หนาวบ่ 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 ยังนอนตากแดดนะ หืม อีหล่าหนาวบ่ มึงแน่น้ำลายเหยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใช่ นภา ไปหานภาเด้อ คานหานภาเด้อ มาพี้ มา มาพี้ อุ๊ย เฮ้ย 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 สิคานไม่ใช่เฮ้ยนะ เออ สิคานไม่ใช่นะ หืม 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 อย่าจกหลายแม่ลูกปากฮะ หน่วยอ้วกนะฮะ ใจคันเหงื่อ ไปข้างหน้าลูก ไปข้างหน้า ไผสิถอยหลัง มาพี้ มาพี้ พี้ พี้ เสียงรถไผมาน่ะ บึ้ม ลมพัดประตูเฮือนเฮาค่ะ เพแท้ๆ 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 ประตูเฮือนเฮาค่ะ จ๊ะ จ๊ะเอ๋ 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 ฮะ อีหล่าจกปากเจ้าของเฮ้ย เจ้าอย่าเอาเข้าเลิกแม่ลูก ให้คานบ่ไล่บ่ลูกบ่ บ่ อีหล่าให้บ่ ได้บ่ลูก ได้บ่ หืม คานได้บ่ หืม จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย อย่าจกหลายปากนะลูก เบิ่งแม่เช็ดให้มา เบิ่งแม่เช็ดให้มา เบิ่งแม่เช็ดให้ โอ้ย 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 อู้ ออกกำลังกายบ่เฮ้ยนะ หืม หืม ถ่ายแล้ว โอ้ หมุน หมุนรอบๆ เลย หมุนรอบๆ เลย อึบ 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 เห็นยังอะนะ ขานะคือเฮ็ดแนวนั้นอะนะ ว้าย ว้าย เมื่อยแล้วบ่เฮ้ย เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่ หืม หืม มาข้างหน้าเด้อ อย่าถอยหลังเด้อ มาพี้ลูก มาพี้ ฟังเสียงหัวนภาบ่ ฟังเสียงหัวนภาบ่ลูกบ่ หืม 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 หายแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ จ๊ะ ง่ายขึ้นก็ได้แล้ว ลูกแม่จ่อยนี่ เก่งแท้เด้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ เก่งแท้อันนี้ ว้า ว้าย ว้าย เฮ้อ มึงแน่เสียงหัวนภาน่ะ ฮู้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  ว่ะ
หัวเลย
หัวหยังนภาจ้ะ หัวหยังจ้ะ
เบิ่งคลิป
ฮะ
เบิ่งคลิปตอนเลย คลิปที่มันทำไม่ได้นะ
ฮ้องนภาบ่ ฮ้องนภาไป ฮ้องน้าไป นภาเอ้ย เป็นหวัดกันเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ย เอาจะมาปิ้นดังใช่แม่จ่อยบัดนี้ บ่เฮ้ย เฮ้ย สินอนปะกันนะบ่เฮ้ย จ๊ะ ไปนอนบ่ลูก ไปนอนบ่ นอนบ่ลูก นอนบ่ ไปนอนบ่ เอาที่นอนเฮามานอนพี้บ่ หืม ปะไปนอนปะ นอนปะ อื้อ จ้ะ นภาไปจับเอาวัสลีนเพิ่นบ่น่ะ อื้อ เพิ่นว่า ห่วงบ่ เฮียนมาแต่ไส
ไป
ໄປແມ່ ຄານຫາລາວໄປ ໄປ ໄປ ອອກໄປຫຼິ້ນລາວຢູ່ນອກ ໄປ ໄປລູກໄປ ໄປ ຫາລາວໂລດໄປ ໄປ. ຮ້າຍແທ້ ຮ້າຍແທ້ ຮ້າຍແມ່ຈ່ອຍແທ້. ໃຫ້ລູກ ໃຫ້ ປະໄປນອນປະ ປະນອນປະລູກປະ ປະ ນອນຕອນຄ່ຳອີກປະ ນອນຊ້ຳຄ່ຳແນ່ນີ້. ໂອ້ໂອຍ ຍັງ ໂອ້ໂອຍ. ມາກອງກົ້ນໃສ່ແມ່ຈ່ອຍບໍ່ບາດນີ້ນະ ໂອ້ຍ. ມັນຫູນະແມ່ແກະໃຫ້. ຄົນຫູນ້ອຍກໍມີຂີ້ຫູນີ້ເວີຍ. ແມ່ໄປເອົາອັນປັ່ນມາໃຫ້ເດີ ປັ່ນໃຫ້ເດີ. ມາແມ່ປັ່ນຫູໃຫ້ມາ ມາແມ່ປັ່ນ ແມ່ປັ່ນໃຫ້ ແມ່ປັ່ນໃຫ້.
จ่อยคอกให้ซุมื้อได้ ยังบ่ได้คอกแต่มื้อนี้ได้ นี่ได้ ขี้หูลูกได้ บ่ได้อาบน้ำ บ่ได้เช็ดโตเอา อากาศมันหนาวพี่น้องเนาะ อาบน้ำให้ลูกก็โตนลูก เลยบ่ได้อาบให้เพิ่น เช็ดโตเอา เรื่องแม่คอกให้ เอาขี้หูให้เด้อ ขี้หูให้เด้อ หูน้อยก็มีขี้หูได้ หูน้อย มื้อเช้านี้บ่ได้ปั่นให้เพิ่นใส่ เช็ดโต บ่ได้ปั่น เพิ่นหนาว หนาวสั่นนิดเลยนะ สะอาดแล้วลูก ข้างนี้ลูก ข้างนี้บัด มา หันมาข้างนี้ แม่ปั่นให้ เออ ข้างนี้เด้อ เบิ่งแม่ปั่นให้ บ่ปั่นบ่ข้าง บ่ปั่นบ่ข้างนี้นะ เบิ่งแม่ปั่นให้ บ่ปั่นบ่ ฮะ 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 ใน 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 นะ ใน ใน นะ ใน ใน นะ ใน ใน อันนี้ เบิ่ง เบิ่ง ตะ ไผ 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 เบิ่ง อย่ายิก อย่ายิกหน้าแม่ กลัวเจ็บเด้ แม่จ่อยเจ็บ ไผ ไผ จ๊ะ อะจ๊ะ อะจ๊ะ ใน ใน จ๊ะ ใน ใน อะ ใน ใน อะ ใน ใน จ๊ะ ใน ใน จ๊ะ ใน หมอ โอ้ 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 คือสิเต้นนะนี่ อันนี้ลูก คือสิเต้นนี่ นั่งลง นั่งลงก่อน หยุดก่อน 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 แม่จ่อยเมื่อยกล้าม หยุดก่อน โอ้ย โอ้ย ให้หยุดก็บ่หยุด อ่ะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน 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 นั่งลง บ่อยากนั่งเลยพี่น้อง คนนี้ยังบ่อยากนั่ง ดมงอนก่อน เฮ้ย เฮ้ย ถืกใจแท้ โอ้ย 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 พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว แม่จ่อยเมื่อยแล้วนี่ เมื่อยแขนแล้วนี่ เมื่อยแขนแล้วนี่ กล้ามเป็นมัดๆ ได้ลูกเต้นเนี่ย หึ หึ หน้าบูดได้นี่ เฮาบ่ให้เต้น หน้าบูดได้นี่ หน้าบูดได้นี่ ฮ้ายแม่ได้นี่ ฮ้ายแม่ได้นี่ อาจจะเต้นนะ อ่ะ ค่อยเด้อ ค่อย ค่อย อ่ะ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ ย่างมาไป ย่างมาโทรศัพท์ไป ได้ ได้ โอ้ย อย่าดึงผมแม่ กลัวเจ็บเด้ ปล่อยก่อน หล่นเมื่อไหร่ผมแม่จ่อยนี่ หืนนะ หืนนะ หืนแม่นะ ยังคือเด้งอย่างนั้นน่ะ คือเด้งอย่างนี้ อยากคือเด้งอย่างนี้ โอ้ เวลาเพิ่นอยากเต้นจ้ะ โอ้ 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 เฮ็ดเองเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ เนาะ โอ้ หยุดก่อน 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 แม่จ่อยเมื่อยนี่ หยุด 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 อยู่นี่ หยุดอยู่นี่ หยุดอยู่นี่ หยุดก่อน หยุดก่อน โอ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อยเลย ตัวเต้นนะ ตัวเมื่อยเหรอ แม่จับนะ เมื่อย เบิ่ง เบิ่ง อีหยังขบแม่จ่อย มด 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 มดกัดแม่จ่อย เบิ่ง อยากเต้น อยากเต้น ฮ้ายนะหมู บ่ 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 บ่ให้เต้นหรอก ขัดใจก่อน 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 หึ บ่ให้เต้น บ่ให้เต้น หึ บ่ให้เต้น ก่อนเนี่ย บ่ บ่ให้เต้น บ่ เมื่อยละ เมื่อยเต้น ให้อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน แม่ใส่เต้นนะ อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้างามๆ ทูจ้างามๆ ก่อน อีหล่าบ่ได้ทูจ้าอะไรพักนี่นะ บอกก็บ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้ อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ทู ทูก่อน ทู เดี๋ยวแม่ให้เต้น แม่ให้เต้น ทูจ้าป้าลุง ทูจ้าป้าลุง หายแม่บ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยมหน้าแม่ โอ้ย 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 ต้องหอมแก้มกันบ่ เต้น เต้นก็เต้นนะ เต้น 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 อ่ะ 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 แม่สิจับชูให้ อ่ะ เต้น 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 อ่ะ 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 โอ้โห ถึกใจแล้วบัดนี้ ถึกใจแล้วบัดนี้ โอ้โห โอ้โห ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ ป้าจ่อยชูแม่นสิแล้วพี่น้อง เต้นเนาะ คนน้อยๆ ก็อยากเต้นดองๆ แดงๆ บ่ได้แพงเนื้อแพงหนังเจ้าของ คนเนียง หึ คนเนียง ตะเนเน ตะเนเนเน นะเนเน นะเนเนเน นะเนเน ติง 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 หมุนเลย หักกะหอมลูกเต็มซบเต็มปากมานี่แหละพี่น้องเนาะ บ่ได้หอมหลายมื้อแล้วได้นี่ได้ ใช่ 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 อยากไปใช่ เมือง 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 เพิ่นยม ยม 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 ผู้ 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 บ่ได้คิดว่าแม่เจ็บพอดีบ่ บ่ได้คิดบ่ ฮะ บ่ได้คิดบ่ว่าแม่สิเจ็บ ฮะ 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 น้ำลายเต็มหน้าแม่จ้อยอันนี้ อู้ เห็นยังอันนี้ ให้นี่ อยากไปไส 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 หึ อยากให้แม่พาไปไส หึ หึ อ่ะ นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลงก่อน ถ้าเมื่อยกว่า เห็นมากัดโดดลง โดดลง ป้าไปนอน ป้านอน ป้าแม่กล่อมนอน ป้า ป้า อยากนอนอยู่บ่ บ่อยากนอนบ่ หึ หายยังนี่ หายยัง ลูกสาวไปหายแล้ว ป้าลุงเอ้ย หายแล้ว งอกอย่างนี้ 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 ลงแม่เช็ดน้ำ แม่เช็ดน้ำลายให้ แม่เช็ดน้ำลายให้ โอเค โอเค จ้ะ ปะ ปะ จบคลิปแล้วไปนอนปะ จ้ะ สองคนเฮาปะ ไปนอนเนาะ เนาะ โอเค จ้ะ ปะ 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 ลูก ปะ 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 มา หันหน้ามาหาแม่จ่อยก่อน หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาแนวนี้ หันหน้ามาหาป้าลุงก่อน หาย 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 แม่จ่อยขัดใจเพิ่น โอ้ เดี๋ยวแม่ให้เต้นนะ แม่พาเต้น มา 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 ลูก มา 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 อ่ะ แม่ขอโทษ อ่ะ แม่ขอโทษ ขัดใจลูก อ่ะ อ่ะ โอ้ เจ็บหนุ่มหน้าแม่ก็เจ็บเด้ มือเพิ่นได้กับบาสีนั่น เล็บบางยาวๆ อ่ะ มา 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 ไป อ่ะ สีหูสีตาแล้วอีหล่าอยากนอนแน่เนาะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ สิพาลูกสาวไปนอนก่อน ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตลอดมาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมเด้อ เข้ามารับชมหลานน้อย จนฮอด 5 เดือนแล้ว ก็ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อเนาะ สามป้าลุงบ่เลี้ยงซอยก็บ่ใหญ่ปานนี้ ชมบ่จ้ากันนี่บ่ลูกบ่ ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ สาเลี้ยงอีหล่าซอยเด้อจ้ะ อ่ะ ทุจ้า ทุจ้าป้าลุงก่อนไหม เดี๋ยวคลิปนี้อีหล่าสิไปนอนก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ อ่ะ ทุ ทุ ทุงามๆ เด้อ ทุ ทุจ้า ไป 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 เฮาไปนอนเนาะ นอนเนาะ กินแมมๆ นอนนะลูกเนาะ เบิ่ง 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 อ่ะ ไป ไป ไป